สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาตามคำขอนะครับที่เคยมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยขอมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือการจัดพอร์ตนั่นเองนะครับการจัดพอร์ตเนี่ยหลายๆคนบอกว่าให้จัดพอร์ตในช่วงอายุเท่านั้นเท่านี้นะฮะผมก็เลยไปรวบรวมมานะครับแล้วก็ตกผลึก ดีไซน์ออกมานะครับในรูปแบบของผมเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูก่อนนะครับว่ามันเหมาะแล้วก็มัน match กับสไตล์ที่เป็นเราหรือเปล่านะครับแต่ก่อนไปดูคลิปนะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับและฝากสมาชิกช่องแล้วก็เพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับใครยังไม่ได้ไปเจอกันทั้ง2ช่องทางสามารถไปเจอกันได้นะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับอยู่ที่ใต้ช่อง description ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนเข้าไปตามได้นะฮะที่ชื่อ topic ในวันนี้นะครับก็คือ Portfolio Design นะครับจัดพอร์ตหุ้นอเมริกายังไงดีนะครับโดยเราเนี่ยจะเน้นไปที่การจัดพอร์ตของเพื่อนๆเนาะที่ติดตามเพจนี้ช่องนี้นะครับจาก การลงทุนในหุ้นอเมริกานั่นเองนะครับก็เลยจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับมาบอกเล่าแบ่งปันครับอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ถ้าสไตล์ไหนที่มัน match แล้วก็เพื่อนๆนำไปใช้ได้ก็เอาไปใช้นะครับแต่อันไหนที่มันไม่เหมาะกับเราหรือเราสามารถปรับได้ด้วยตัวของเราเองเนี่ยก็สามารถทำตามวิธีของเพื่อนๆได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่เริ่มลงทุนในตลาดหุ้นของอเมริกานะครับก็จะได้ guideline หรือว่าได้ไอเดียไปนะครับแต่สำหรับใครที่ลงทุนมาสักระยะหนึ่งนะครับและอยากปรับพอร์ตตาม แผนที่ผมดีไซน์มาก็ได้เช่นเดียวกันครับไม่ว่ากันนะครับก็อันไหนเอาไปใช้ได้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับโดยผมเนี่ยจะจัดพอร์ตนะครับตามช่วงอายุนะครับโดยจะแบ่งเป็น4ช่วงอายุใหญ่ๆนะครับก็คือช่วงอายุวัยรุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัยที่แบบเพิ่งเรียนจบมหาลัยหรือว่ายังอยู่ในวัยมหาลัยนะครับที่สามารถเริ่มต้นลงทุนในหุ้นอเมริกาได้แล้วนะครับส่วนมากก็จะอายุประมาณ18ปีขึ้นไปนะครับแต่ไม่เกินประมาณ 24-25 ปีนะครับประมาณนี้จะจัดเป็นเซตช่วงอายุแรกนะครับแล้วก็วัยที่2ก็จะเป็นวัยทำงานนะครับพอวัยทำงานเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นวัยที่มีครอบครัวแล้วนะครับเริ่มมีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วนะครับแล้วก็ช่วงอายุสุดท้ายก็จะเป็นวัยที่ใกล้เกษียณหรือว่าวัยที่เกษียณแล้วนั่นเองนะครับโดยจะแบ่งออกมาเป็น4ช่วงอายุใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยจะจัดพอร์ตยังไงดีนะครับให้เหมาะสมกับ ความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับให้เหมาะสมกับ portfolio ที่เราจะดีไซน์นะครับในอนาคต ก่อนอื่นนะครับผมจะใช้โมเดลนี้นะครับซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินบ่อยแล้วนะครับผมก็เลยยกมาพูดให้ทุกคนฟังอีกทีนะครับผมจะใช้โมเดลนี้นะครับที่เรียกว่า Core and Satellite นั่นเองนะครับโดยเราเนี่ยจะมี Core นะครับหรือว่ามีแกนหลักนะหรือที่เพื่อนๆหลายๆคนจะรู้จักกันในนามก็คือ แม่ทัพพอร์ตนะฮะหรือว่าผู้นำพอร์ตอะไรก็ตามนะครับคำศัพท์คำเดียวนะผมขอเรียกว่า Core แล้วกันนะครับโดย Core ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นหุ้นที่เรามั่นใจนะครับแล้วก็พร้อม ลงทุนกับเขาเนี่ยไปในระยะยาวนะครับ อาจจะเป็นระยะ 5 ปี 10 ปี หรือจนเกษียณนะครับ หุ้นนี้เนี่ยเราต้องมั่นใจนะครับ แล้วก็พร้อมเติมเงินลงไปนะครับ ให้เขาเป็นผู้นำพอร์ตอยู่เสมอนะครับ โดย core port ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะให้สัดส่วน 20% คล้ายๆกับของผมครับ หรือจะเพิ่มสัดส่วนครับ ถ้าเรามั่นใจครับ อย่างพอร์ตของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะ เขามั่นใจในหุ้น Apple มากนะครับ เขาให้ Apple เป็น core port ใช่ไหม เขาเก็บถึงเกือบๆ 50% นะครับ แต่อันนั้นคือเขาเงินถุงเงินถังอ่ะ เขาเงินหนานะ เขาก็สามารถทำได้นะครับ ต่อให้ลงเขาก็แค่ช้อนซื้อนะครับ แต่สำหรับเราๆที่เป็นนักลงทุนธรรมดานะครับ การกระจายความเสี่ยงไปเก็บ sector อื่นด้วยนะครับ ก็เป็นอันนึงนะครับที่เราจะต้องบริหารจัดการนะครับ โดยอันนี้ตัวอย่างผมยกตัวอย่างแค่ 20% แล้วกันนะครับ ส่วนใครจะปรับเพื่อความยืดหยุ่นของตัวเองก็สามารถทำได้นะครับ นี่เรามี core port 20% แล้วนะครับ แล้วก็เราจะมี Satellite นะครับ ก็คือรองแม่ทัพพอร์ตนะฮะ หรือเป็นตัวที่เรามั่นใจรองลงมานะครับ นี่ อย่างสมมุติว่าผมโชว์ประมาณนี้ 10% นะครับ 10% 5% 5% 5% อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็ตามสัดส่วนที่ทุกคนสามารถปรับได้นะครับ ตาม portfolio ของทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าจำนวนเงินที่ใส่เข้าไปหรือจำนวนหุ้นที่แต่ละคนมีเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดให้ ทุกคนได้ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ แต่จะโชว์ให้ทุกคนดูนะว่า ต่อไปที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจะใช้โมเดลนี้นะครับ ก็คือ Core and Satellite นะครับ เราจะมีแกนหลักนะครับที่เรามั่นใจอยู่นะครับ อาจจะตัวหนึ่ง 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว แล้วแต่ทุกคนนะครับ แล้วก็จะมี Satellite นะครับ เป็นตัวที่เรามั่นใจรองลงมานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราพูดมาแล้วนะครับ เรามาดูช่วงอายุแรกนะครับ ก็คือช่วงอายุวัยรุ่นนั่นเองนะครับ ผมแบ่งอายุนะครับในช่วงของ 15 ปีถึง 24 ปีเนาะ ในช่วงอายุต่ำกว่า 18 ปี ถ้าสมมุติว่าจะลงทุนโดยใช้บัญชีคุณแม่หรือคุณพ่ออะไรเนี้ย ก็ ลองฟังได้นะครับ แต่สำหรับใครที่อายุเกิน 18 ปีจนถึง 24 ปี ผมจะจัดอยู่ในช่วงอายุแรกละกันครับ ในช่วงอายุนี้เนี่ยจะรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงนะครับ และมีเวลาลงทุนที่ค่อนข้างนานครับ กว่าเราจะเกษียณเนาะ กว่าเราจะถึงวัยทำงานเนี่ยก็มีเวลาอีก 20-30 ปีนะครับ ดังนั้นจะลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงได้นะครับ และลงทุนในหุ้นที่เสี่ยงได้นั่นเองนะครับ เพื่อการเติบโตได้ในอนาคตนะครับ รวมถึงก็ยังมีเวลาลองผิดลองถูกนะครับ มีเวลาในการลงทุนเรียนรู้ตลาดหุ้นเนี่ยอีกนานนะครับ ก็สัดส่วนที่ผมจะให้ทุกคนนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยผมให้สัดส่วนที่ประมาณ 50% ครับ ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มมากกว่านี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ บวกลบ 10% ได้เลยนะฮะ เก็บเทคโนโลยี 50% นะครับ แล้วก็ sector ของ Healthcare นะก็ควรจะมีนะครับ อยู่ที่ประมาณ 30% นะครับ อาจจะเป็น Healthcare ที่เป็นสาย Growth นะครับ หรือว่า Healthcare ที่ Growth ด้วยปันผลด้วยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ และหุ้น Blue Chip นะครับ หุ้น Blue Chip ในที่นี้ผมหมายถึงหุ้นที่ชื่อดังนะครับ แบรนด์แกร่งนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับ มีมานานนะครับ อันนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับ 15% ครับ รวมถึงพวก defensive stock นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับ ต่อให้ภาวะเศรษฐกิจแย่แค่ไหนนะครับ คนก็ยังต้องกินต้องใช้อยู่นั่นเองนะครับ ก็ให้ไว้ที่สัดส่วน 10%ครับ แล้วก็หุ้นเล็กนะครับ อันนี้สำหรับสายซิ่งนะครับ ใครจะลงทุนใน ETF ซิ่งซิ่งนะครับ หรือว่าหุ้นเล็กซิ่งซิ่งนะครับ ก็กันไว้สักสัดส่วนประมาณ 5%นั่นเองนะครับ ก็รวมแล้วนะครับจะได้ 100%พอดีนะครับ ซึ่ง Core Port ที่ผมอยากจะ แบ่งปันให้กับทุกคนครับ ก็นี่เลยนะครับ Magnificent Seven นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้ามั่นใจใน Microsoft ก็จัด Microsoft นะครับ ถ้ามั่นใจใน Apple นะครับ ก็จัด Apple นะครับ หรือมั่นใจในทั้งหมดนี้จะลงทุนทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะครับ แต่อยากจะให้มีแม่ทัพพอร์ตที่ชัดเจนครับ อย่างน้อย 3 ตัวเป็นขั้นต่ำนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมั่นใจแล้วก็เติมเงินเข้าไปนะครับ ให้เขาเนี่ยอยู่ในสัดส่วนที่มาก แล้วก็นำพอร์ตอยู่เสมอนะครับ เพราะพอร์ตของเราจะบวกจะลบ เยอะๆ หรือน้อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ core port หรือว่าแม่ทัพพอร์ตนั่นเองนะครับสำหรับพวก satellite นะครับหรือว่าหุ้นที่เป็นสาย growth สายเทคโนโลยีหรือสายเติบโตนะครับที่เราจะเก็บรองๆลงมานะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ มีอัตราการเติบโตสูงเนาะอาจจะเป็น sector ของเซมิคอนดักเตอร์นะครับเทคโนโลยี AI นะครับหรือ Machine Learning อะไรก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างนะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ไม่ต้องลงทุนตามตรงนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนสามารถไป create ของตัวเองได้นะครับ หรือ มันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก SoFi เนาะอันนี้ก็จะเติบโตสูงนะครับ Qualcomm นะครับ TSMC นะครับ หลายคนอาจจะมองว่า TSMC ไปเป็น Core Port ได้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ Salesforce Adobe นะครับ ASML นะครับ CrowdStrike นะ Super Micro Computer นะครับ Eli Lilly นะครับ Him and Her นะครับ Novo Nordisk นะครับ Chipotle นะหุ้น ARM นะครับ แล้วก็ ELF Costco นะครับ ISRG นะครับ ก็เหล่านี้นะครับก็สามารถลงทุนได้นะ เพราะเป็นหุ้นที่เติบโตสูงนะครับ และรวมถึงธุรกิจเขาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของหุ้นใน sector ของเทคโนโลยีนะครับ เป็น sector แรกนะครับที่ผมแนะนำมานะครับ ส่วนใครอยากจะเก็บ healthcare ที่เป็นสายซิ่งนะครับ ก็ Novo กับ Lilly ได้เลยนะครับ Novo Lilly Amgen AbbVie ได้หมดนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะสำหรับช่วงอายุนี้นะครับ ต่อไปนะครับเข้าสู่วัยทำงานนะครับ วัยนี้เนี่ยก็จะมีอายุตั้งแต่ 25 ปีจนถึง 40 ปีนะครับ วัยนี้เนี่ยจะมีรายได้จากการทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีเงินแบ่งมาลงทุนมากขึ้นกว่าวัยรุ่นเมื่อกี้นะครับ และก็มีเวลาลงทุนที่นานนะครับ ถัดมาจากวัยรุ่นนะครับ ก็จะมีเวลาลงทุนอีกอย่างน้อย 25 ปีถึง 30 ปีเป็นขั้นต่ำนะครับ แต่วัยนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีภาระนะครับ จะเริ่มมีรถ เริ่มมีบ้านนะครับ มีแฟน และบางคนอาจจะเริ่มมีลูกนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัยนี้เนี่ยก็จะต้องการนะครับปันผลหรือกระแสเงินสดเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็ยังต้องการการเติบโตในหุ้นอยู่นะครับ ดังนั้นผมจึงแนะนำนะครับ หรือว่าบอกเล่าให้ทุกคนนะครับ เทคโนโลยีอาจจะลดสัดส่วนมาจากวัยรุ่นเมื่อกี้นิดนึงครับ อาจจะเหลือประมาณ 25-50% นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ Healthcare เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับอันนี้ก็เก็บคู่กันไปนะครับก็สามารถ balance สัดส่วนได้นะฮะแล้วก็หุ้น Blue Chip นะครับหุ้น Defensive นะครับก็ลดสัดส่วนของหุ้นที่เป็นหุ้นเล็กออกไปนะครับหรือใครมองว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้จะเพิ่มหุ้นเล็กเข้ามาแชร์เปอร์เซ็นต์กับตรงไหนก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะปรับได้ตามความเสี่ยงที่รับได้แล้วก็ความยืดหยุ่นที่เรารับได้เลยนะครับ core port ก็ผมก็ยังมองว่า Magnificent Seven ก็ยังเป็น core port ได้อยู่นะครับสำหรับวัยนี้นะครับถึงแม้ว่าอายุจะเริ่มมากขึ้นนะครับแต่ถ้าทุกคนไปดูประวัติของตลาดหุ้นอเมริกาย้อนหลังนะครับตลาดเนี่ยถูกแบกด้วย7นางฟ้าเหล่านี้นะครับดังนั้นถ้าเรามี7นางฟ้าเหล่านี้เป็น core port นะครับยังไงพอร์ตของเราก็เติบโตอย่างแน่นอนนะครับล้อไปกับ หุ้น7นางฟ้าเหล่านี้นะครับในส่วนของ Satellite เนี่ยอาจจะลดความซิ่งลงมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังมี การคาดหวังว่าหุ้นเหล่านี้จะเติบโตนะครับ บางตัวเนี่ยอาจจะเติบโตทั้งปันผลทั้งราคานะครับแต่บางตัวเนี่ยอาจจะเติบโตในเชิงของปันผลอย่างเดียวนะครับเราก็จะเก็บคละๆผสมผสมกันครับยกตัวอย่างนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้นะครับหลายคนก็เลือกสรรได้เลยนะครับ มีตัวอย่างครับอย่าง SCHD นะครับกองทุนนี้ก็ ปันผลเติบโตต่อเนื่องเนาะก็สามารถเก็บไปได้นะครับจนถึงเกษียณได้เลยนะครับ JEPQ นะครับอยากเติบโตด้วยนะครับอยากได้ปันผลรายเดือนด้วยนะครับ AbbVie นะครับ JP Morgan นะฮะMcDonald นี่ก็ใกล้จะเป็น Dividend King แล้วนะครับAmgen นะฮะ Visa นะครับอันนี้ก็เติบโตด้วยปันผลเติบโตดีด้วยนะครับก็ราคาขึ้นดีด้วยนะฮะตัวนี้ Starbucks นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ Starbucks ร่วงหนักนะครับใครอยากจะเข้าเก็บเพื่อรับปันผลเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ Starbucks ก็แบรนด์แกร่งนะครับ NextEra Energy หรือว่าหุ้นนี้นะครับหุ้นพลังงานสะอาดนะครับหุ้นที่เป็นเทรนด์ของอนาคตนะครับได้ปันผลดีด้วยครับแล้วก็ได้เทรนด์ของอนาคตด้วยรักโลกด้วยนะครับก็ยังมีการเติบโตอยู่นะครับ แต่ก็ยังได้ปันผลอยู่ด้วยนะครับหุ้นของ Monster นะครับก็เป็นสายเครื่องดื่มที่เป็นสายเติบโตเนาะอันนี้ไม่มีปันผลนะครับ PNG นะครับRealty Income นะครับหุ้น top hit นะครับในหมู่นักลงทุนของ บ้านเรานะครับก็ตัวนี้ก็จ่ายปันผลรายเดือนนะครับแล้วก็ เพิ่มเงินปันผลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นหุ้นที่ ใช้ได้มากๆนะครับก็ควรจะมีนะครับสำหรับใครที่ชอบปันผลนะครับ หุ้น Merck นะครับหุ้น ADP หุ้น Johnson นะครับหุ้นของ Home Depot นะครับก็จะเห็นว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยจ่ายปันผลค่อนข้าง stable แล้วนะครับแต่ว่าความร้อนแรงการเติบโตเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับเซตแรกที่ผมได้บอกไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนอายุ 25-40 ปีนะครับช่วงอาจจะกว้างนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับอายุประมาณ 41-55 ปีนะครับวัยนี้เนี่ยเริ่มมีฐานะที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วนะครับเริ่มสร้างครอบครัวแบบมั่นคงบางคนอาจจะมีลูกคนที่2คนที่3แล้วนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีสินทรัพย์อื่นๆแล้วนะครับก็ในวัยนี้เนี่ยจะมีเงินลงทุนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่าฐานะเนี่ยค่อนข้างอยู่ตัวแล้วนะครับ เน้นลงทุนในหุ้นปันผลครับวัยนี้เนี่ย ความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับ รวมถึงระยะเวลาลงทุนของเราเนี่ยก็อาจจะสั้นลงนะครับ อาจจะมีเวลาลงทุนอีกประมาณ 10-20 ปีนะครับ ก็จะสั้นลงมาอีกนิดนึงนะครับ สัดส่วนที่แนะนำนะทุกคนก็จะให้สัดส่วนของหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับ แล้วก็ Healthcare เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ สามารถ balance ได้นะครับ ถ้าอยากได้ Healthcare มากกว่าก็ได้นะครับ แล้วก็หุ้น Blue Chip นะครับ หุ้นที่แบรนด์แข็งแกร่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ Defensive Stock นะครับ ก็เพิ่มสัดส่วนมาอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับ แล้วก็เริ่มเก็บสัดส่วนของหุ้นอสังหานะครับ หรือว่า REIT นะครับ เริ่มเพิ่มสัดส่วนของ REIT นะครับ โดยเราอาจจะเพิ่ม REIT มากกว่า 10% ก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเอา REIT นำก็ได้นะครับ ในวัยนี้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นแค่ไอเดียนะฮะ ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยก็จะยังคงมีการเติบโตอยู่นะครับ แต่ก็จะได้ปันผลเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะครับ โดย core port ของผมเนี่ย ผมก็ยังมองว่า 7 นางฟ้าเนี่ยก็ยังเป็น core port ได้อยู่นะครับ ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ แต่ก็เติบโตได้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่เราก็จะ balance ด้วยหุ้นเหล่านี้นะครับ ที่ค่อนข้างจะ stable กว่านะครับ ก็พอร์ตของเราก็จะโตได้ด้วยนะครับ และก็มีกระแสเงินสดเข้ามาแบบให้เราได้ใช้สอยด้วยนะครับ รวมถึงบางคนอาจจะ reinvest เข้าไป อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ในส่วนของ Satellite เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเป็น Dividend King แล้วนะก็เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลต่อเนื่องกันมานะครับ แล้วก็มีประวัติการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างโอเคนะ ไว้ใจได้นะครับสำหรับหุ้นเหล่านี้นะครับยกตัวอย่างนะฮะก็ Target นะครับ P&G นะครับ Starbucks นะฮะ Johnson & Johnson นะครับ หุ้น Lowe's นะครับ หรือ Home Depot ก็ได้นะครับ SCHD นะครับ McDonald นะครับ IIPR นะครับ หุ้น Merck นะครับ Realty Income นะครับ หรือ Stack ก็ได้นะฮะ JAPQ นะครับ Amgen นะครับ นี่นะครับ Coca-Cola Visa Mastercard นะครับ เก็บได้หมดเลยนะครับ ซึ่งหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างกระแสเงินสดให้เรานะครับในระยะยาวนั่นเองนะครับ ค่อยๆสะสมไปนะครับ จะเหมาะกับคนในวัยนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เข้าสู่วัยสุดท้ายนะครับ ก็คือวัยเกษียณนะครับ บั้นปลายชีวิตของเรานะครับ ก็จะไม่อยากเสี่ยงมากแล้วนะครับ เงินต้นที่เรามีอยู่ในพอร์ตนะครับ เราก็จะไม่อยากเห็นเงินของเราลดลงไปเยอะถูกไหมทุกคน ดังนั้นวัยนี้นะครับ เน้นหุ้นปันผลนะครับ เป็นสัดส่วนหลักเลยนะฮะ และลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่ต่ำนะครับ อาจจะย้ายเงินนะครับไปลงทุนในพวกบอนด์นะครับ หรืออสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่มีความเสี่ยงต่ำลงมากว่าหุ้นนิดนึงนะครับ หรือใครอาจจะย้ายไปลงทุนใน ETF ที่ความผันผวนอาจจะน้อยลงหน่อยก็ได้นะครับ วัยนี้เนี่ยจะต้องออมเงินเพื่อใช้ในบั้นปลายของชีวิตนะครับ จะต้องมีเงินใช้สอยนะครับ ยามเราแก่ตัวไป ซึ่งพอเราแก่ตัวไปเนี่ยเราก็จะต้องออกมาอยู่บ้านใช่ไหมเราก็อาจจะทำงานไม่ได้นะครับ ดังนั้นเงินปันผลหรือว่าเงินจากการขายหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตเราในช่วงของสุดท้ายของชีวิตนั่นเองนะครับ โดยสัดส่วนที่ผมให้นะฮะเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะลดความร้อนแรงลงมาเนี่ยนิดนึงนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ แล้วก็ Healthcare เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20%นะครับ ให้ไปเน้นที่ Defensive Stock นะครับ แล้วก็ REIT นะครับ บางคนอาจจะชอบ REIT มาก บางคนอาจจะชอบ Defensive Stock มากนะครับ อันนี้ก็ลอง weight น้ำหนักเอาเองนะครับ อันนี้เป็นแค่guideline เนาะ Core Port นะครับ เราอาจจะลดความร้อนแรงนะครับของหุ้นเทคโนโลยีลงนะครับ อาจจะยังถืออยู่แต่ยังไม่ให้สัดส่วนมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ย้ายมาถือสินทรัพย์พวกนี้นะครับ ซึ่งจะ stable กว่านะครับ ต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับ จะทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างโอเคนะฮะ อ่ะ Realty Income นะครับ ก็ผมว่าเป็นที่พึ่งทางใจได้ดีเลยนะครับ ให้ปันผลดีนะครับ McDonald นะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆ มากมายนะครับ แต่หุ้นก็ไม่ได้ปรับลดปันผลนะครับ ยังจ่ายปันผลที่ดีอยู่นะครับ หุ้นของ Target นะครับ P&G นะครับ หุ้นของ AbbVie นะฮะ Coca-Cola นะครับ SCHD JEPQ นะครับ เหล่านี้สามารถใช้เป็น Core Port ได้นะครับ แต่หากใครยังอยาก growth อยู่นะครับ ยังอยากเติบโตอยู่ก็เก็บพวก Apple ได้นะครับ Nvidia พอได้นะครับ Microsoft เนี่ยได้นะครับ ก็จะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตได้ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของ Satellite นะครับ เหล่านี้ก็เป็นราชาปันผลนะฮะ ก็มี Lowe's นะครับ มี Amgen มี NextEra Energy นะครับ มี Starbucks เนาะ IIPR Merck นะครับ CVS นะครับ T-Mobile นะครับ Visa Johnson นะครับ Walmart นะครับ ADM VC Property นะครับ GPC Pepsi นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับที่เป็น Dividend King เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็เลือกเก็บเข้าพอร์ตได้นะครับ ก็ในวัยนี้เนี่ย ก็น่าจะเหมาะนะครับ การออกแบบพอร์ตประมาณนี้เนาะ ก็จะไม่ซิ่งมากนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อยู่นะครับ จากหุ้นเหล่านี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็สรุปออกมาให้ทุกคนนะครับ ได้เป็น portfolio นะครับ ทั้ง 4 ช่วงวัยนะครับ ให้ทุกคนย้อนดูอีกนิดนึงครับ อันนี้วัยเกษียณนะฮะ วัยสร้างครอบครัวนะครับ วัยทำงาน แล้วก็วัยรุ่นนะครับอ่ะนะครับ โมเดลนี้นะครับ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้นะครับ แล้วก็หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้นะครับ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถลงทุนนะครับ แล้วก็ออกแบบพอร์ตของตัวเองนะครับ ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เดินหน้านะครับในการเติมเงินเข้าพอร์ตนะครับ เพื่อการเกษียณในอนาคตนะครับ เราจะต้องเป็นนักลงทุนที่ลงทุนด้วยความรู้นะครับ และก็ลงทุนด้วยพื้นฐานของหุ้นครับ เราประสบความสำเร็จได้แน่ ก่อนจากกันไปนะครับ หากทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ รวมถึงใครที่มีไอเดียการจัดพอร์ตแปลกใหม่นะครับ หรืออยากจะแชร์ของตัวเองเนี่ยก็แชร์มาได้นะครับ ผมและเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้รออ่านอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกไปกับโลกของการลงทุนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ